คำไป
ไอสัตว์
โอ้โทษทีชนแรงไปหน่อย
โอเค ลุยไปอย่างสวยงามนะครับที่คุณฟิลเลอร์ของเรา ฮึบ
โอ้เย็นเย็นเย็น
โอ้โหโอ้ยเอ้ยติดติดไอ้เหี้ยติดกันหมดอ้อ อ่าเอ้ยกูชอบร้อนๆเย้
เอาล่ะได้เวลา
ขวดทิ้งไป อะไรวะ มันมียิงธนูกับ
ตอนนี้ยิงธนูใช่ไหม
กับอะไรวะอ่าตกปลากูชอบตกปลา กูมือหนึ่งเยอะเล่นตกปลาปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ่าได้แล้วไป
โอเค เสร็จแล้วเหรอ
เอา
โอ้เย่
มีหลอดไฟเอ้ยแจกไฟฟรี เอ้ยกูลืมปล่อยคันโยกเอ้ยปล่อยเนาะไป
ฝนตกอยู่วะเนี่ย
ตกอยู่ มัน redstone อะไรนะ redstone เอ้ยไม่ใช่ดิ ก๊าซ lightstone อะไรปะเอ้ยอะไรวะกูลืมทางนู้นสิอืม
กูแค่แวะหน่อย
อะไรอะไรเมื่อกี้
อันนี้ก็เข้าทางนี้ใช่ไหม
เราเข้ามาทางนี้ออกทางนี้แล้วก็เข้าทางนี้เออ ใช่
โอ้กูจำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมึงมีธนูด้วยนี่หว่า
เออกูถืออยู่เนี่ย
แล้วมึงเอาลูกธนูหมดปะ
ไม่หมดว่ะแต่มีสามเก้าน่าจะเหลือ
เออ
แต่ตรงเนี้ยเหี้ยแม่ง
ไม่ทำอะไรวะมึงดูได้แน่ข้างในมันมีอะไร กูดูเองเดี๋ยวหลายคนจะได้เห็น
ดูดิ
โอ้
มีสปอร์ซอมบี้
ของกูมีสเกล เฮ้ย ลาพิสลาซูลี่กับ
ทีวีข้างหลังอะ
น้ำมัน โอ๊ยเชี่ย
กูเป็นคนปล่อยออกไปเองแหละ เฮ้ยเกรียนปะวะ
เย่ ไม่นี่เพราะมันเราไงก็ต้องวิ่งอยู่นะไปดิเอ้ย
ทำอย่างเงี้ยเกรียนปะวะ
ข้างหลังมึงอะ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรล่อมันมาล่อมาล่อมาเอาเวลเอาเวลล่อมาเอาเวล
มึงก็จัดการเถอะเหี้ยโอ้
เชี่ยมันมันจะยิงก
ไม่หาได้มึงหรอกู เอครับ
ข้างๆมึงข้างๆมึง เออนั่นแหละ เยี่ยม แล้วในกล่องมีอะไรเนี่ย
ข้างหลังมึงอะระวังด้วย
เฮ้ยข้างนอกรออยู่
ในกล่องมีของของดีด้วย
ว้าว โอเคเอาไปคนละชุด ปาล์ม
หมดเลย
มึงโยนขวดยางนี้ดีกว่ามากูได้โยนตรงนี้ด้วย
อะไร
โยนขวดยาเลย
จะปั๊มเวลเหรอ
เออ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดก่อน
เผื่อมันจะได้ดูดดูดเฉลี่ยมาตอนนี้เวลกูอยู่ที่เวลห้า
กดยา
เชียมันยิงกูแล้วเร็วมาเร็ว
ห้าเหมือนกัน แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เอ้ยวาแล้วไอ้เชียแม่งเอาเอาเอา
เอ้า ลอยได้
เอาดันมันออกมาเออ
ตายหาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวกูโยนของกูบ้างมีหกขวดเนี่ยอ๋อมันก็มีเท่ากันนี่หว่า
ดูดดูดดูด ดูดดูดได้นิดนึงไม่เวลอัพ
หมดแล้ว
วิ่งวิ่ง
นะกูกูเป็นคนในนี้ให้กูจะถ่วงเวลาไว้ให้เว้ย
โอเคได้จะรีบอืมอันนี้ก็สี่นะอันนี้ก็สามเฮ้ยซอมบี้ก็ตีกู
เอาไอ้เหี้ยกูฟัน
เฮ้ยจุดเกาะ
<laughs> กูฟันแม่งเข้าไปข้างในโทษที
อันนี้ก็สี่อ๋ออันนี้หก
อ่า
โปรเจกต์
มาเลยไอ้โง่
โปรเจกต์ไทแล้วมันเนี่ย
พอดีแม่งยิงกูไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเวลเวลหนึ่งละไอ้เหี้ยของคราฟไม่สูงเกินไม่ไหว
เฮ้ยแหลกว่ะ
กูว่าแหลกฝนแม่งตก
เซิร์ฟมึงแหลกอ่ะบี
ฝนตกแล้วมาปามมึงไปคราฟกูลุยเองโอ๊ย
เอามึงเอ้าไอ้ที่นี่
โดนโดน
เก็บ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 
นี่มึง
โลบเว้ย
ไม่กลัวชีวิตเอ้ยฝนหยุดตกแล้วไหม
กระตุกเชี่ยอะไรอยู่วะเนี่ย
ข้างนอกกูเห็นแสงสว่าง
โอเค
แหมช็อตนี้สวยจริง
Bane of Art Arthropod Arthropod
เอาตัวพอดพอดหรือทอพอส
Arthropods Arthropods
ปอต ปอตซี่ <laughs> อะ
ป่ะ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 ซอมบี้หมดละ
ปอตซี่หมดแล้วมั้งเออหมดละ
หมดแล้ว
โอ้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 หมดแล้ว
หมดไปยังวะ เอาหมดแล้ว
อะไรเนี่ยอ้าวผ่านแล้วจบแล้ว
ไม่รู้แม่งแต่ฉากนี้แม่งเจ๋งจริง
What the
มีไข่ด้วย
ใช่เอ้ย Slime ตัวเบลเลอร์เลยโอ้โหปาล์มยิงทีดิออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกกำลังจะมันจะกินหัวมึงแล้วเอ้า
ไหนวะ โอ้เย่ ปัง
เอ้าซึบสลามไม่ได้หรอกใช่ไหมเนี่ยไกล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 
ปัง ตายห่านั่นแหละกูเห็นไก่
ชึบ
นั่นเนี่ยยิงแม่งเลย
เข้าตูดกูไงใครไกลใครเอามึงเอาแล้วกันเอาละเราก็เข้าไปข้างในเราเจอบ้านไม้เราเจอห้อง
เฮ้ยไก่เกิด
มันทำมาเพื่ออะไรเนี่ย
ลูกเจี๊ยบหนึ่งอะไรวะนี่คือห้องอะไรเนี่ย
มันเป็นห้องปิดตายเหรอเขาเรียกที่เขาเรียกกันไหมเฮ้ยเฮียยิงเฉียวหัวไปนิดนึงแล้วละละ
อะไรอะไฟชาร์จเอาไปได้ปะ
เฮ้ย ตกใจ มันสกูไหนไฟชาร์จมันไม่ได้มันบอกว่าห้ามเบรกบล็อกแค่นั้นเอง คบคบเด็กเผาบ้าน นี่คือรายการคบเด็กเผาบ้าน
ก็มันมีมาให้ก็ใช้ไปเถอะ อุ้ยเฮ้ยไม่ไม่โอ้
เอ้ากำตามทันเอ้า
โอ้ยน้ำพุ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 
คุกคุกกับพื้น คุกกับพื้น คุกกับพื้น
โอ้ตายหายแล้วหายแล้ว
เออ คุกกับพื้น
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหูไฟเป็นรายการอู้
เออ เออ ปะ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 เราเผาบ้านพอละ
เฮ้ยโหมันไฟมันใหญ่อย่างวะ เอาเอาการตามทัน
อ้า
เอาคุกกับพื้น คุกคุกคุก คุก
เฮ้ยซอมบี้เกิดไอ้สัตว์ตายสัตว์เนี่ย
เหี้ยคุกกับพื้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
กันอยู่ กันอยู่
เฮียล่วงการพ่อเงอะ
กันอยู่ กันอยู่ แป๊บนึงกูกำลังจะตายกับแทนมึงละ
กูก็จะตายเหมือนกันว่ะ
กูได้ยินเสียงอะไรคืดคืดคืดวะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้
ปาล์มเฮียกูเห็นกล่องวะ เอาเว้ย
โอ้
กูจะกระโดดไปเว้ย แดกไก่ก่อน ปั๊บ
มึงกูว่ามึงไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยเฮียมันมีกล่องอยู่ ต้องถึงดิ เอาธนูมากูเก็บฮะ โอเค ต้องถึงไปเชียวิ่ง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  เอ้ยไม่วิ่งไม่ได้เดี๋ยววิ่งไม่ออกเอาออกเนี่ย ไม่ถึง อ่าลูกธนู เอามันมี shovel มาให้ด้วย
โอเคปะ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 
ให้มาทำไมเนี่ย ปอกแป๊ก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 
โอ้ตรงนี้ทางยาว เดี๋ยวแม่งมีว่ะอ๋อไม่มีเนาะ ลืมไปไม่ใช่เฟีย
อืมกู บ้าไม่มีหรอก
เฮ้ย
อะไร
อาราม
อ๋อ
กูแกล้งให้มึงอินไงนั่นเอง
วัววัววัว
ไอ้ม็อบพวกนี้มันยังมีบั๊กที่มันสามารถทะลุกำแพงได้อยู่อีกอะ มันไม่เจ๋งอยู่ตรงนี้แหละ เอาอะไรปีประตูใหญ่เปิดแล้ว
แล้วประตูสุดท้าย มันไม่ใหญ่มากนะ เอออ่ะใหญ่ประตูใหญ่ได้ได้ได้ มึงไปขวา
แล้วนี่คืออะไร
เป็นประตูหน้าต่าง trap เอ้ย trapdoor trapdoor พูดผิด trapdoor
ดอใช่ไหม
ปาล์ม
เอาแล้ว
นี่คือสำหรับกูนะ no fail นี่คือด่าน no fail
กูเฟล
รู้ใช่ไหมด่าน no fail ข้างล่างเป็นอะไร
ก็คือข้างล่างก็คือเป็นเหว
ห้าม fail ไง มึงต้องห้าม fail ใน map นี้ เอาละทำทุกอย่างก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่กระตุก อันนึง โอเค
เผาเค้กแม่ง
คือกูไปจะดีสุดใช่ไหม
แล้ว
เอาเอ้ยเอางี้ เอางี้
เออมึงไป
กูไปก่อนแล้วกู เอ้ย เอา Slime ไว้กับมึง พอกูตายเดี๋ยวกูไปทีพีมาหามึงแล้วมึงก็โดดไป
ไอ้เหี้ย มึงไว้ใจกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียเดี๋ยว Slime ไหม้ยายเดี๋ยว โชคดีสหาย
อ่าโยนมา
ฝากดูแล Slime ด้วย
โอ้เยอะสัตว์อะ ตอนนี้มีสิบอันแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอ้า
บายบาย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกาวตาตะดอกไม่ลาก่อนกลางลมไปด้วยเอฟกดเก้าแอะ
เอ้าเฮียอะไรวะน่ะ
เอ้ยเอาอีกแล้วอ๋อ โอ้เกือบไป โอ้ เอาละทีพีไปอยู่ Bankskull แป๊บนึงปาล์มกดชิปนิ่งๆวู้ มันดับเบิลบิงเลยนะ
มึง อ่ะกูมีของให้มึงที่เนี่ย
เยสพระเจ้ามึงเก็บ
เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
มึงเก็บชุดหนังให้กูได้ โอเค
กูไม่อยากไปว่ะบีไปดิ
เอาแกไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูมีเกาะสามอันกูไปเองอย่าตีไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าตี
เฮ้ย มึงก็ขวางทางเราเหี้ยอะไร
นี่กระโดดกระโดดนั่งกระโดดนั่งกระโดดนั่ง ฮ่า
ชิบเสียวว่ะแล้วจะไปยังไงต่อทีนี้
กระโดดไปไงแม่เจ้า
กดปุ่มกดปุ่ม มีริเวอร์อยู่เห็นปะ
ไม่เห็น
เอาอยู่อยู่ข้างหลังนู่นน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันต้องมีทางไปดิวะ
เอ็ดเคแม่งไกลชิบหายเอาเว้ย
มันไม่ถึงนั่นน่ะ
ปาล์มฝากดูแลชุดเกราะกูด้วย
พ่อมึงจะโยนถึงไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยคอกูไอ้เหี้ย
ลงไปเก็บไอ้สัส
มึงลงไปเก็บปลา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 
เฮ้ยไอ้กดวิ่งไปป้า
เอาละครับ เหลือกู
กดกด กดชิปไว้ ปิ้งโอ้ยเหี้ยอย่าเผาเค้กเสียดายของ เฮ้ยโอ้ยเหวอยู่ไหนเนี่ยเหวอ๋อ
มันไม่ไหวหรอก ต้องปิดทางเดินก่อน
มันของไอ้ซอมบี้มาปาล์มสนใจโดดป่ะมึงจะเผาดิแหลกไอ้เหี้ย เฮ้ย
อืมก็แหละอะ
อุ้ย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  โอ
มึงโดดไปก่อน้นะของกูเต็มแล้วกูไม่อยากทิ้งของ
ก็ได้ไม่เป็นไร กูเห็นริเวอร์อย่างโน้น
ก็ใช่ไงกูบอกแล้วมันมีริเวอร์อยู่
เฮ้ย อืม โอ้ใจเย็นเด่นไว้ ปาล์มอย่าเผาขอร้องอย่าขอร้องอย่าเผาอย่าเผาขอร้อง ขอบคุณ
ก็มันไหม้อยู่แล้วไม่เห็น
เสียวหลังมากเลยนะ ผม
โอ้
ผมอะไรนะผมเจนนี่น็อกวิวอะไรนะ
เหี้ย อะไรจะนี่น้องวี วีถึงเวลาของกูแล้วเว้ย รีบทีพีมาเร็ว
ที พี อ่าเอ้ย
ๆมรดกอยู่ที่กูมึงต้องรับไปให้หมด
โอเค เดี๋ยวก็ต้องมารับมรดกกับมึงเอ้ย เอาละปาล์มกูเก็บ
ห้ามไปไหนด้วยเหี้ย
ได้เลย
ไว้ให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย
ไอ้กูมีธนูเว้ย เย่เย่ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือธนูเยอะด้วย
จุดเกาะมึงไม่ต้องเอาไปหรอก
ไม่น่านะอาจจะมีซอมบี้อยู่ที่ไกลโพ้นนั่นก็เป็นได้
โอ้
ไกลจริงๆ เอา warm up เลยเร็วเร็วปิดปีปิดปิดปีปิด
เขียวเหี้ยอะไร
warm หัวช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกปาล์ม ปึ๊บอ่าไปอย่างสวยงามนะครับดอกแรก ไปอย่างสวยงาม
มันมีตรงนั้นอีกอยู่หรือวะ ริเวอร์มีอยู่สองที่เอง
ก็คือไอตอนที่มึงไปอัน
สองหรือสามวะ
ไปอันที่สามอ่ะกูวิ่งไม่ติดไม่รู้เพราะอะไร แล้วมึงก็
เฮีย
หลังจากที่ผมและคุณปาล์มได้เปลี่ยน game mode เป็น ครีเอทีฟแล้วก็ไปดึงเลเวอร์ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เติมพื้นเป็น sandstone ด้วยเพราะตกไปจะได้ไม่ต้องบิงไปบิงมาจะขึ้นบันไดตรงนี้แทน
อะไรเด้ง
โอเค แกต่อใช่ไหมโอเคโดด
เอ๊ะเดี๋ยวกูกระโดดให้ดู
ทำตัวให้กระตุกน้อยที่สุด แล้วก็หล่น
ไม่การขัดคำ
อ่าได้ไหมถึงถึงถึง
ใส่เยอะไปหน่อย
เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย มึงต้องอยู่ปลายๆเว้ย ต้องอยู่ปลาย
มันกะไม่ถูกเว้ย
ๆกูกลับไม่ถูกกันเอา ตามจินตนาการอะเออนั่นอะ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ้า
แล้วก็หล่น แล้วก็ เออ คว่ำบาตรเอ้ยไม่ใช่หล่น ไปไหนละอ่าอยู่นู้น
ไม่อยากโดดแล้วใช่ไหม
เอ้ยอ่ะ อ่ะถ้าไม่อยากโดดอ่ะข้ามข้ามจากด้ามอะไรนะช่วงนี้ไป
ขำ
บอกไว้นะครับว่า
ๆหนึ่ง
เรา fail fail ใช่ไหม fail map ช่วงนี้ในช่วงนี้
เฟลเฟลนี้
แล้วเราเข้าทางนั้น แล้วต่างแตกอยู่
เฮมาเร็วๆมา
<laughs> โอเคได้ได้ได้ นะเปิดเปิดทางพูดด้วย ห้องต่อมาก็ อ่ะทองอะไรวะ อะไรวะ เอ้ยกูเห็นซอมบี้
คราฟอะไรเนี่ย
in your head in your head zombie วู
มึงยิงไม่โดนไอ้บี
ยิงโดนกูสัตว์
เอาโดน
เปิดซูมนะเนี่ย นี่มีอะไรในนี้มี iron ingot ซึ่งเรียงเป็นรูปถังให้เลย
เกียนเนี่ย ส่งมา
แล้วเราต้องรู้ว่าทำตรงไหนต้องทำชุดเกราะเอาไม่ใช่
เอาไปคราฟไป
ทำอยู่
มาให้กู
เฮ้ยเฮ้ยเอาที่ตักขนแกะป่ะ อ่ะปาล์มหนึ่งถังไป ปั๊บตักน้ำแล้วก็ซด
โอเคเราต้องทำลายทางลาวาไป
เอาละ หนึ่งสองสามเอา เอาไปต่อคุม คุม แล้วก็คุม
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอให้น้ำมันไหลก่อนแล้วค่อยนี้ มันจะได้ไม่มีบั๊ก
ว้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อธนูไฟ
ธนูไฟ
กูยิงไปเมื่อกี้นี้
เอออีกอย่างธนูไฟหลายคนทำใน Minecraft นะเยอะนะแต่ไม่รู้มัน ได้ผลหรือเปล่านะไม่รู้นะ ยิงก็โดน damage ไฟด้วย
ดูที่ไฟลุกปะวะ
ไม่โดนไม่น่าไม่น่าเอ้ยนอกจากว่าเป็นแบบธนู off ไฟอันนั้นได้
เออ
ว้าว
เชื่อซอมบี้อยู่เนี่ย
ปาล์มชุดเซตใหม่
ทำไมฟันไม่ได้วะเอาได้ละแม่งแหลกอีกละ
ชุดเซตใหม่
ฮะ
Diamond ชุดเซตใหม่ Diamond
โอ้เยี่ยมโอ้โหรีเวลเลยเนี่ย
Diamond อู้หกสิบสี่
อันนี้คือต้องต้องรับศึกหนักเลยใช่ไหม
มาโยนขวดเล่นกันเดี๋ยว
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
โยนให้มอนแดก เ
โอ้โหดูดิแอปเปิลให้มาหกสิบสี่
นี่ถ้ากูมี pickaxe นี่
กูว่าต้องมีศึกหนักแน่นอนอะ
มีดิมึงก็ดูข้างนอก
อะไรนะ
ถ้าเกิดกูมี pickaxe กูขุดแถวนี้เลยนะโอ้โห
เห็นอยู่
ห้องกว้างมาก มากมาก
อาบีมาโยนขวดกันเถอะ
สามสองหนึ่งเอ้า เย้
คำป้าย
โอเค
วอนเลยอ่ะ
เรียบร้อยกูได้สิบสี่
หมดแล้ว สี่เหมือนกัน
ว้าโอ้โหสูง
โอ้อัพได้มากสุดแค่สิบสองเอง
สี่สิบหกของกูสูงสุดสี่สิบหก เอาวะ
อ่ะหมดแล้วเนี่ยเวลกูหมดเลยเนี่ย
ปาล์มปาล์มมึงเอาบวกอะไรบวกดาบใช่ไหม
บวกดาบอย่างเดียว
เอองั้นก็บวกชุดเกราะ มึงตีแรงกูถึก
สลามเป็นเหี้ยอะไรวะ เอ้ยสเกลตัน
ปาล์ม อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
อุ้ยเชี่ย
เอ๊ะกูจำได้กูมี
อุ้ยแม่งกระเด็นโคตรไกลอ่ะ
เออว่ะมึงลืมไปเปล่าปาล์มน่าจะ แล้วน่าจะออฟธนู
ก็จริงว่ะ
อ่ะ
เฮ้ยแต่เราต้องไปบูใกล้ๆป่ะลุยกันเลยดีกว่า
To the river oh shit what the ปาล์มวิ่งวิ
ปูมาแล้วเฮีย่
งไฟดับแล้ววิ
เฮ้ย่เฮ้ยมาแล้ว
ง สู้มันคือมัน ปาล์มเห็นแสงสว่างเอ้ยโกเลมอ๋อ what the fuck อ่า
เยอะจังเลยเยอะจังเลย เออโกเลมมาแล้วโกเลมมาแล้วเออช่วยหน่อยเฮียโกเลม
โกเลมมา กูติดได้ดู
เฮียอ้วน
เรียบร้อยเย่
เจ็ดเค
เฮ้ย Slime ตัวน้อย
เฮ้ยไม่มี creeper วะ
ไม่มีถ้ามีก็นะน่าจะรู้อยู่
เออปะปะปะ
What the อะไรวะ
อ้าวกูกดผิด
เมดบาเอ้าจบแล้ววะ
จบแล้วเหรอ
ไว้ for how much you collect slime ball ได้เท่าไหร่ปาล์ม slime ball กูไม่มีเลย
เออได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดลูกก็น่าจะในนี้มีอะไรวะช่างมันเถอะปุ่มปุ่ม เย็ดแค่เย็ด
ว้าว
เย็ดแค่เย็ดแค่
โอ
มีการวะดูดิ
้
หกสิบสี่อัน เย้รวยแล้ว ปาล์มไปครับ เพชรไป ไปไป
โว้วรวยแล้วรวยแล้ว
กล่องมีอะไรวะ โอ้เย็ดแค่มีอะไรเนี่ย ที เอ็น ที อ่ะทำไม่ได้วะเชี่ยข้างหลังกู เย็ดเป็ดอ้า ก้มหัวแล้วยืนยิ้มเอ
ไอ้บีไอ้สัตว์ไม่เกิดครั้งเลย
ย
<laughs> อู้เพชรยังไม่หยุดเลยโอ้เย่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 
อ๋ออีกอย่างใน Minecraft หนึ่งจุดสองจุดห้า เขาแก้บั๊กระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว นี่มันยังยิงอยู่อีกเนี่ย
เออบักระเบิดนี่คือ
ก็คือแบบถ้าตอนแรกเป็นเป็นขาวๆพี่อู้สามตัวเบลอเลย
เออมายิงมาเรื่อยๆ โห มึงดู Slime
ไอ้เหี้ย redstone ก็อยากเล่นน่ะอย่าอุ๊ยอะไรมาตีวะ มันเจ๋งมากดิฮะฮะฮะ ฮะนี่มันเจอคาถาน้ำกู ไปละ หลบวะสัตว์หลบวะสัตว์ นี่หลบวะหลบวะเย็ดเค
อีเหี้ย เฮ้ย
หลบวะจัดให้อ้าวเชี่ยกูแดกน้ำอ่ะไม่ใช่ กินนะกินเหี้ยอะไรฮะ
คอยฉันรู
กินเหี้ยอะไร
้
เพิ่งกินมั่ง
เฮ้ยไม่เอาเพลงนี้เบื่อแล้ว
ฆ่ามึง ชุดเกราะเพชรเหรอฮะฮะตีแรงเหรอฮะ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 
ตายแล้วเหี้ยตายแล้ว
อ้าวเหี้ยกูโดนลักช็อต
เว้ย
เหี้ยสลามกล้วย เฮ้ยกูติดติด อ้า
เอ้ากูอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้
เรียบร้อยกำตามสนองมันกูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเนี่ยปาร์ตี้นี่ นี่มันปาร์ตี้ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมีแอปเปิลทองด้วยของใครวะของมึงแน่เลย ไอ้เชี่ยตัวใหญ่ยิบหายเลย
ของกูนี่แหละ
อ๋อ กูกูฟอลโลด้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้พี่เครื่องกูสเปคต่ำ โอ
โอ้โหกระตุกกระตุกไอบีมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
้ กูตี Slime เล่นอยู่แม่งเยอะมากเลย
ไอสัตว์เอ้ยกระตุกชิบหายเลย
อี เอ็กซ์ พี เอ้ย creeper จุ๊บ
อะโธ่
มันโผล่มาแล้วอ๋อมันตอนคืนเนี่ย ฆ่ามัน ใจไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะไอ้ดาบเพชรหรือมันดาบเพชร ดาบแต่ละแต่ละอันมันส่งผลไม่เหมือนกันด้วยแต่กับ Slime ไอ้เหี้ยกูเบรกบล็อก ไอ้เหี้ยมันเกมโหมดแล้วเริ่มแล้วไอ้ปลาแม่งมีเหี้ยมาเล่น
กระตุกกระตุก ต้องมองขึ้นท้องฟ้า
มึงมีอะไรมาเล่นเลยใช่ไหมมึงเปิด
ไม่
game mode เนี่ย
เฮ้ยมันกระตุกว่ะไอบีมึงรีบรีบทำอะไรสักอย่างดิ
ให้กูทำอะไรอะแฟบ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 
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
โอเคกูปลอดภัยจากมึงละ
ทำไมกระตุกสัตว์อะ
Slime มันเยอะไงของมันเย่โอเคก็จบสำหรับ map อะไรนะ Slime Adventure
Slime Adventure
Slime Adventure Co-op
ยังไม่วายที่ยังไม่หายเลย
Co-op Custom Map ก็สนุกดีครับสนุกดี fail ไปหนึ่ง map ใช่ไหมอ๋อไอ้มี redstone fail หนึ่ง map นี่เล่น redstone แม่งละ มา